ลูกรักทำอะไรอยู่คะ
บอกป้าสิทำอะไร ร้อยยางลายอะไรคะ
เย่ลายลุม
French
ลายยากด้วยเหรอลูก
อืม
แล้วหนูทำเองเป็นเหรอลูก
ทำตัวอย่างให้ดูอ๋ออยู่ที่ข้อมือไง ตัวอย่างแบบนี้
เออสวยด้วยอ่ะ
อ่ะ
นี่แบบนี้ต่างหาก
อ่าแบบ
แล้วหนูเลือกสีเองเหรอลูก
ใช่ อันนี้ให้ใครบอกป๋าดิที่ร้อย
อีปุ่มอีพิมอีปุ่มอีปุ่มอี
ให้อีป้อม
แล้วไหนของป้าป้า
ของป๊าป๊ามีไหม อ่า อันนี้แม่ร้อย
อ่าทำต่อไป
อันที่ข้อมือเขาทำเองนะวันก่อน
ไหนไหนสอนทำหน่อยทำไงลูก
อ่า ต้องมียางสามชั้นนะคะ
นี่ทำมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะรังสามชั้น
อ่า ต้องเกี่ยวอันไหน
เกี่ยวอันนี้
อันกลางใช่ไหม
อันกลาง
แล้วก็อีกข้างหนึ่งอ่ะ
อีกขาวถึงกลางเกี่ยวอันล่างนะคะ
อ๋อ ต้องสลับกันนะ ไม่ธรรมดานะ
นี่นะคะเกี่ยวอันขาว
อ่าเอี้ยลงมาก่อนค่ะ
นี่เดี๋ยวพ่อจะ
อ่า
เกี่ยว
เกี่ยวดีๆค่ะ
ไม่ไม่ ไม่
ไม่กระเด็นนะ
นะคะเกี่ยว
อืม อันนี้เกี่ยวอันไหน
เกี่ยวล่าง
อันนี้เกี่ยวอันล่าง
นะคะ
มันต้องสลับกันนะเห็นไหม advance นิดนึงนะ
อันนี้ก็เกี่ยวอันกลางค่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
แล้วต่อไปสีอะไร ปารู้ไหมสีอะไร
ต่อไปสี
ม่วงค่ะ
ม่วง
นี่เกี่ยวอันไหนคะ
อันนี้สีอันกลางนะคะสีขาวค่ะ
อุ้ยเก่งอ่ะ
ยังไงล่ะ เขาเริ่มได้แล้ว
โอ้ยนี่ลายแบบ advance เลยนะเนี่ย
ใช่
ค่ะ ค่ะแล้วก็เกี่ยวอันล่าง นี่ค่ะ
ไหนยาวแค่ไหนละคะอืม
นี่ค่ะ ได้เนี่ยวัดสิ คือถ้าเป็นข้อมือน้องพิมพ์ได้แล้ว แต่ข้อมืออีป้อมยังไม่ได้ลูก เดี๋ยวทำให้หมดตรงนี้ก็น่าจะได้แล้วลูก
นี่ค่ะแล้วก็เกี่ยว ติดแน่นไปนิด
อุ้ย ยากอ่ะ
ป้าทำเป็นไหมล่ะ
ยากเนาะ
หนูทำเป็น เอาดูสีม่วงแล้วเติมสีขาวหน่อยไหม
อุ้ย
อุ้ยชิตาเจ็บไหมลูก
ทิมตาตัวเองจะไม่ลูกน้อยไหนตากลูมแล้ว แล้วก็เอาเอาที่ที่เกี่ยวเนี่ยออกเกี่ยวออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็เอามา นิ้วก็ได้อันนิ้ว แล้วก็เกี่ยวกับ คลิป
หนูทำ
อ่า น้องพิมพ์เกี่ยวกับคลิป โอเค เสร็จแล้วค่ะ ฝีมือน้อง Prim เป็นไงสวยมากอ่ะใส่ใส่ แต่ว่าหลวมไปหน่อยเพราะว่าของอีป้อมใช่ไหม นี่